ปวดฟันจังต้องกินยาอะไรดี นกมีคำตอบนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังเนี่ยต้องฝากกดถูกใจกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจให้กับนกแล้วก็ทีมงาน Fascino นะคะ นกรู้นะคะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าไปหาหมอฟันเพราะว่ากลัวจะโดนถอนฟันนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องฟันเนี่ยปรึกษาทันตแพทย์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าอาการไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ มาปรึกษาเภสัชกรที่ร้านยาก่อนก็ได้ค่ะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดฟันนะคะ ถ้าปวดทั่วๆไปไม่ได้ปวดมาก ใช้ตัวยาพาราเซตามอลนะคะ ก็บรรเทาอาการได้แล้วค่ะ แต่ถ้าปวดขึ้นไปมากกว่านั้นนะคะ อาจจะต้อง up step ยาขึ้นมาเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ อาจจะเป็นพวกตัวยาไอบูโพรเฟนก็ได้ค่ะ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจมีอาการเป็นหนองนะคะ เหงือกบวม ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะแสดงถึงการติดเชื้อได้นะคะ ทางเภสัชกรนะคะ ก็จะจ่ายเป็นตัวยาฆ่าเชื้อค่ะ ก็จะเป็นตัวยาอะม็อกซีซิลลิน หรืออาจจะเป็นตัวยาเมโทรนิดาโซลก็ได้เช่นกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากแนะนำว่าอย่าไปซื้อยามากินเองโดยไม่ได้ปรึกษาเภสัชกรหรือทันตแพทย์นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะได้รับยาไปไม่ถูกโรค เราก็อาจจะมีคำแนะนำการใช้ยาบางอย่างที่เราไม่ได้รับฟังไปนะคะ